ชุมชนรักสิงโตนะครับ สิงห์ละอ่อนไทยแลนด์นะครับรักสิงโตและเสียงกลองเพชรเหนียวเจ้าพระยาและอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยนะครับผม นะครับ
นะ บริการกันอย่างเต็มที่ก็ อาหารอร่อยครับทอดมันนี้ยังทอดยังไม่จบเลย เป็นหน้าที่ของเรื่องหลวงพ่อสันสมอ คุณเอสคุณอี้ ต้อมใจแอน แล้วก็เสียบอยรถบ้านนี่ครับ จะเป็นทางด้านเสียยาบอกแหมนี่ครับลูกหลานที่ใช้ได้ ตระกูลนี้เขาบอกว่าทั้งตระกูล นี่ครับ สายเลือดศิลปินตั้งแต่อ้อนตะออก เป็นระดับประเทศนี่ครับ เขาบอกว่าดูแล้วชื่นอกชื่นใจ เขาบอกว่าคนที่แก่ก็แก่ตัวไปแต่ลูกหลานยังคงอยู่ สร้างตำนานสิงโตให้ยิ่งใหญ่ นี่ครับลูกหลวงพ่อสันสมอ ผู้บริหารครับเป็นกันเองครับพี่ออฟ เขาบอกคุณเอสคุณอี้ หรือว่านักต้อมใจแอน หรือจะเป็นทางด้านเสียบอยรถบ้าน รุ่นแรกๆนี่นะ ศิลปินทางด้านการแสดง ขยันซ้อมนะครับ นะ แล้วก็ช่วยกันดูครับ นะมาแล้ว
ชมครับเรื่องหลวงพ่ออาจารย์สมอครับคณะที่
นะ
ครับ
อันนี้สงวนลิขสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
แกะบล็อกเดียวกันหมดเลย
อ่า ห้าชั้นเซียนเซียงจีน
ซ้าย ขวา ไป ยกซ้ายเก่งซ้ายเลย ตบขวา เก่งขาล่างไปทีเดียว ส่งน้องเลย ซ้าย ขวาเก่งขาล่างไปชงไปหมวย ยกซ้ายกด ยกขวาไป ส่งน้องเลยหมวยบีบน้องได้หน่อยซ้าย ขวา ไป ยก ซ้ายลองเลยยกขวา หนึ่งสองสามนั่งขา
ขอบคุณครับ
เก็บหนึ่งเก็บสองมา ทำไวหน่อยหมวย หากวางหนึ่งเบาสองเบา เก็บหนึ่ง เก็บสองรอมือ มา เก็บยาวนะทง
โอ้โหไม่ธรรมดาครับสุด
วางหนึ่งชักยาว
เป็นยังไง
ยอด ขอบพระคุณเสียงตบมือครับผมห้าชั้นเหยียบหัวสามตัว
แม่ บอกนี่อย่างกับพิมพ์วันละครั้งเลย
ห้าชั้นเสียงเส้นจีนนะไม้นี้นะครับ
ขอบคุณครับทีมงานลูกหลวงพ่อฉันสมอ
และคณะที่สองครับลูกหลวงพ่อเทพประสิทธิ์ประธานพรนะครับผมเป็นคณะ
นะ และ ศิลปินและทีมงานก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง วงการสิงโต และทุกท่านที่เดินทางเข้ามานะจะเป็นทางด้านคณาจารย์หรือจะเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อโต ทุกทุกรุ่นนะครับวันนี้มีโอกาส เดินทางเข้ามากราบไหว้องค์หลวงพ่อโต นะครับ นะ ก็ขอบคุณครับทุกทุกทีมงานครับผมนะก็ขอบคุณอาจารย์ ทองเตีย ขอบคุณน้าหน่อยเชิญยิ้ม นะ เดินเข้ามาอ่ะ เนี่ยแล้วก็เทียนดมสวนยี่ นี่นะครับ ทางด้านคุณต้องนะ แล้วก็เสียดงแล้วก็เจ๊แอล ช่วยกันดูครับ
นั่งเลย นั่งร้อยหมดเลย รีบเลยนะ ขวาเดี๋ยวก่อน ทีเดียว ทีเดียวเลย ไป ดีเปล่า ดีกว่าบีบเลย ไปอยู่นะ ปรับนิ่งส่งซ้ายวางเบา รีบแล้วออก ปรับนิ่งส่งขวาวางเบาไปทีเดียว ไป
โอ้โห
ส่งบีบเลย ตามเลย นะส่ง
ครับ
ซ้ายวางเบาขวาเจ็บ
เบาๆลูก
ไอ้บาขึ้นเลยบา ขวาเจ็บไปทีเดียวเก่งตัว บาขึ้นเลยบานะ
บานเบาๆลูก
ขวาวางเบาไปทีเดียวบาสบีบโอ๊ตบีบบาสดึงซ้าย
ช้าๆบาน
ขวาเก่งตัว
ข้างบนเก่ง
ทำซ้ายข้าง เข้ามา
เก่งตัวเบาๆ
ดึงขวา
เบาๆอย่าก้มลง
ไปดึงหนึ่งสองสามดึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กคน
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
ยอดว่าตอนนี้ทำสีกองเนี่ยหายาก คนที่เข้าใจศาสตร์ของการแสดง ครับผม และปัญญาอย่างนี้ก็ของของชาตรีพัฒนาครับผม ชายาแรกเรา เราไม่รู้เรื่องกองเรื่องอะไรเขาถามนั่งได้ ยังมีอยู่ยังมีอยู่
เสื้อดีเสื้อสวยแล้วก็ผ้าดีมากเลย อ่ะนี่ครับกราบขอบพระคุณ และช่วงนี้หันมาชมกันครับทีมงานของ อ่า ศิษย์หลวงปู่พูน ก็ขอบคุณเครื่องเสียงด้วยครับผมและทีมงานของวัดขุนจันทร์สิงห์วัดขุนจันทร์บ้านเรา
ขอ
อ้าวสวัสดี มาวันนี้ เอฟ ซี ตัวยงมานับถือสุขสันต์
ครับผม
จ้า นี่ครับ อ่า
ขอบคุณทุกเพจนะครับทุกเพจเลย
โอ้โห นี่ น้ำหมูบอกมาทีฮะกูโดนหลายพันเลย
ลูกหลานเขาแล้วลูกหลานนะ
ก็มึงใส่เสื้อกูมาไม่มาได้ไง
ครับ น้าหมูบอกว่ากูดูแลหมดแหละว่าจะทำงานทำงานกูนิดนะครับ
อ่า ขอบพระคุณเกาเหลาเป็ด
เป็นคณะที่สามไม้ที่สองครับทีมงานนะครับ
ฮะ ขอบคุณศิลปินพี่น้องเรา
ฮะ
ทุกๆคณะ
ยังไงก็ติดตามชมกันครับช่วงนี้ก็ยังเป็นงานนะครับหลายๆวัดหลายๆเทศกาลกันนะครับ
อ่ะ ครับผมเดี๋ยวจะมีงานเจ้าพ่อพระเพลิง
วันที่สิบเจ็ดนี้
ครับผม
วันที่ยี่สิบแปดนะครับเอ่อวัดอินทรามนะครับดัมมี่เก้าชั้นนะครับไอ้ห้าชั้นไอ้หกชั้นเก้าคณะ
นี่ โอ้โหเยอะ
ยี่สิบเจ็ดก็ตลาดภูนะครับของเฮียหลอ
อ่า
กัน
ติดตามกัน
มังกรยาวกี่เมตรปีนี้
ยังไม่รู้เลย
อ่ะชมครับทีมงานศิษย์หลวงปู่พูนครับ
นี่ครับ
ไม่เอา เป็ด ไปซ้ายเอ ขวาไป ไปมา บีบแน่นเลยลงใหม่ซ้ายขวาเยอะขวาเยอะ ขวา ไป ไม่ต้องรีบพยายามยกเป็นหนึ่งจิก ยกสองจิกค่อยลุดไป ไงเอ ตรง เอวซ้าย เอวขวาค่อยไป ดีโมเดลดี เทซ้าย เทขวา ค่อยไป เด้งเหยียบหัวหนึ่งจิก เก่งตัวเหยียบหัวสองยืนตึงเก่งตัวไปดึงหนึ่ง เอามือเลยไม่ต้องรีบดีไปดึงสองเอค่อยๆลอยเอข้ามเข้าเอว ทำ
เบาๆลูกช้าๆ
ค่อยๆลอยค่อยๆไปหนึ่งสองสามหนึ่ง เอาเอ
โอ้โห
เก่งตัวเบีย
แม่งโหนมาเลยวะ
โอ้นะ
ไปเรื่อยอยู่เฉยหนึ่งสอง
เบา
ฮัลโหล
สาม
สุดยอด ชื่นชอบเดี๋ยวสิบเจ็ดนี้ไปดูมีของดีให้ดู
โอ้โห
เอ๊นั่งมา
ไม่
อ่ะ หลวง
ไปดีแล้วใหม่
สปอนเซอร์มาแม่งเล่นดีจริง
อ๋อ ใจน้ำหมูเล่นเอาใจน้ำหมู เล่นเอาใจน้ำหมูเลย
จริง
อ่ะ
นี่
โอ้โห
สามตัวบนใช่ไหม
สาม
อ๋ออย่างอ๋อ
ขอบขอบพระคุณครับ นะครับขอบพระคุณตำรวจนะครับ
ไม่เป็นไร อ๋อ
ให้หลังให้หลัง
ขอบคุณครับขอบคุณเกาเหลาเป็ด น้ำหมูบอกจดยอดไว้เดี๋ยวโอนให้
ครับผมและคณะต่อไปครับ
ฮะ
เป็นคณะที่สี่
ใครล่ะ แล้วก็ขอบคุณครับทางด้านแม่ครัว ขอบคุณเสียน้องขอบคุณแม่แอ๋วขอบคุณ พี่ต้อง
ครับผมขอบคุณครับหัวหน้า
แล้วก็ พี่น้องน้องเพื่อนแล้วก็ทีมงานทุกคน
เรื่องหลัง
และหน่อยครับ
ครับผม
อันนี้ขาดไม่ได้ ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็ทางด้านตะกร้อ
ด้านการแสดง
ตะกร้อรอบหลวง
ครับผม
อ่า
ขอบคุณ
ครับผม
อ่า
ก็ชมครับลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนีวัดอินทาราม
ครับผมขอบคุณ
เป็นคณะที่สี่
ขอบคุณชุดยาด้วย
ครับผม
อ่าขอบคุณโต๊ะของ
เป็น
อ่าเสียหน่อยเชิญยิ้ม
ครับ
นี่ครับเด็กวัดขุนจันทร์แน่นอนไม่เคยทิ้งนะ
ใช่เขามาทุกปี
ผมชอบทีมงานตะกร้อ
ครับ
<laughs> มันน่าจะมีตะกร้อเตะด้วยนะวันนี้
ครับผม
ชมกันต่อครับ
เป็นคณะที่สี่ครับไม้ที่สองครับลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนีครับ
แจ็คซ้าย แจ็คขวาแจ็คยืดเบาเบากำลังขาเยอะแจ็คเหยียบหนึ่งขาจิก เหยียบสองกำลังขายืดเบาเบาล้วนรวบบีบกำลังมือเยอะเป็นไงแจ็ค เดี๋ยวส่งไปฟิวชูซ้ายแปลเบาฟิวล้วนบีบ ฟิวขวาฟิวกำลังขายืดแปลเบาฟิวส่งปาเดีย ซ้ายล้วนบีบปาเดีย
สวยงามครับ
ขวาปาเดียยืดเบาเบาปาเดียย่อมาเบาๆลูกแจ็คบีบเยอะ
อ่า
สุดยอดมาที่สวยครับ
ซ้าย
โอ้โห
ขวาฟิวตามมาเบาบีบตัวไว้ล้วนบีบ
ที่ยี่แปดก็ไปชมครับ
โอ้โห
นะวันที่ยี่แปดติดตามชมกันได้ครับ
นี่
สวยงามสวยงาม เหยียบหัวต้นสองครับชูลอยครับสองตัวบน ขอบคุณเสียงตบมือครับครับผม
ขอบคุณครับ เห็นแล้วนึกถึงพี่อั๋น
ฮะ
ให้พี่อุ๋ยมาดูแล
ครับผมก็ขอบคุณพี่กบวัดขุนจันทร์ด้วย
ครับผม นี่ครับศิลปินที่มา
และ
ตามนั้นแหละครับผม มีเซอร์ไพรส์อยู่ตลอด
อ่าไม่เป็นไรมาที่สามเซอร์ไพรส์ได้
น้าหมูอยู่ต่าง
ครับผม
ช่วงนี้กำลังฮอตขายขายมากเยอะ
ฮะก็ดีแล้วถ้าผมเป็นคนถ้าผมเป็นคนดีให้เขารวยรวยนะไม่
ตกลงเขาจะเป็นหน้าที่อะไรกันแน่ทั้งผลิตทั้งขายทั้งจำหน่าย
สบาย ได้หมดได้หมด
ตอนนี้หันมาออกโฆษณาแล้ว
อาสังหาริมทรัพย์ได้หมด
อ่าดีครับ
อ่าชมชมกันต่อครับลูกหลานหลวงพ่อโตวัดขุนจันทร์นะครับผม
ก็ ช่วยกันสนับสนุน
แล้วก็ขอบพระคุณไปยังทีมงานวัดใหญ่ศรีสุพรรณด้วย
วัดใหญ่ศรีสุพรรณ
ครับ ครับ
อ่า
ขอบคุณน้องแปรครับวันนี้หัวหน้าสิงห์มาป่ะหัวหน้าสิงห์วัดใหญ่มาป่ะ
โอ้โห
ดูแลหัวหน้าสิงห์วัดใหญ่ผมด้วยไหมครับ
อ่ะ
ชมกันต่อ
ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้นะครับลูกหลานหลวงพ่อโตวัดขุนจันทร์ครับ
นั่น เยอะเลยนะ
เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี อยู่เปิงเบียร์แล้วเปิงเบียร์ด้วย เอฟ ซี ทีมงานเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณท่านที่ชมไลฟ์สดนะครับ
ฮะ
สี่พัน กว่าท่านนะครับกับชุมชนคนรักสิงโตไทย
สบายเลย
ใครจะสั่งเสื้อเชิญนะครับผม
ฮะ
แล้วก็นะครับสิงห์ละอ่อนไทยแลนด์นะครับรักสิงโตและเสียงกรแล้วก็น้ำเหมียวลูกเจ้าพระยานะครับ
ครับผม นี่วันนี้มาครบ
ชมกันต่อครับผมแล้วก็อ่านตราสิงโตไทย
ครับ ครับผม ส่งลึกๆ
ไปยืนให้ตึงเดี๋ยวแป๊บนึงดีเปล่า ดีตรง ซ้าย ขวาเดี๋ยวนะ ไปยืนให้ดีเดี๋ยวดีตรงตั้ง เหยียบหนึ่ง กาม บีบไปเยอะแขนอ่ะ เหยียบสองเดี๋ยวหนึ่งสองบีบก่อนแต่งตัว ดีตรง ยัดไปไป
ช้าๆลูกไม่ต้องรีบ
ไป ยืนให้ตึง
บีบอย่างเดียว
ดีตรง
นี่
ตรงไป
สวยงามใจเย็นๆ
ตรงขวาตรงเดี๋ยว
เก่งตัวเก่งคอ
ตรงไป
อ่ะสวยเต้น
ดี ตรงมา เบาๆ
อ่า
เก็บสั้นล็อกยืน ล็อกสองเดี๋ยวนะวิญญาณตั้งอกมา กำลังขาอย่าหวบ นี่
สวยงามครับ
ขวาท้ายเดี๋ยวนะท้ายตั้งนะเฮ้ย ยกหน่อย
ใจเย็นๆครับ
มา ช้าๆครับเอาให้อยู่
เอ่อตัวสองเขายังใหม่ดี
โอ้โห โอ้โห
ขายตรงขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
สุดยอดสุดยอดครับ
ขอบคุณบารมีขวดอให้ผมบารมีพ่อแม่ด้วย
ขอบพระคุณครับ
นะ นี่นะ แล้วก็ศิลปินครับเราก็ฝึกฝนกันไป
ครับผม
ตรงไหนดีไม่ดีก็แก้ไขครับนะครับแล้วก็มีโอกาสครับเขาบอกว่า มันมีทุกวันให้เราเลือก
ครับผม
แต่วันไหนที่จะเป็นวันที่ดีที่สุดของเรา
เพราะว่าวันนี้แต่ละทีมงานก็ต้องมีคนไปทำงานบ้างเพราะมันเป็นวันธรรมดา
ครับผม
นะครับแต่เรามาแสดงถวายนะ
โอ้ยขอบคุณดนัยพ่อหอม
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ปลูกปลูกทุเรียน
ถูก
เขาบอกจะได้ครั้งสุดท้ายแล้ว
ถูกฮะ
ได้ครั้งสุดท้ายแล้วผมทุเรียน
เขาบวชลูก เฮ้ยอย่าเขาบวชไม่ได้นะ คนรักครอบครัว ชมกันต่อครับอ่าโตมังกรเขียว อ่า
ขอบพระคุณครับศิษย์เจ้าพ่อมังกรเขียว
อ่า
แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆไลฟ์สดด้วยนะครับ
ช่วยกันดูช่วยกันดู
ขอบพระคุณครับ เป็นไม้ที่สองนะครับ
โอ้โห ดีครับ
เก่งตัวบีบนะตั้งบีบนะหุบศอกแน่นๆ เดี๋ยวหัวหน้ากลับไปให้ขาไก่คนละห่อ ได้
มาแล้วครับมา
ขอบคุณจ่าเลี้ยงจ่าเลี้ยงปูเอี่ยม
ไปขาขาไปทีเดียวนะ
จ่าเลี้ยง
หลานกูนะ
เดี๋ยวมา
จ่าเลี้ยงจ่าเลี้ยง
ตรงซ้าย ตาขวา กดเข่าไปเบา เหยียบ หนึ่ง เหยียบ สองตาเก่งขานะอ้ามเก่งคอเบบ อ้ามได้เบา
ช้าๆลูกบีบลึกๆ
อ้าวตรงซ้าย ตรงขวา ตากดเข่าไปเบาตาเบบเก่ง ซ้าย ตัว
ดีครับสวยลูก
ขวา ตัวเยอะไป
โอ้โห
เป้าฉีกเป้า
สวย
เด ตัวลงมา ตาบีบน้องนะกล้องลงลงนะกล้องมาเบา แบกขานิดนึง
ใจเย็นๆนะ
นิดเดียวนะตาช่วยพี่อ้ำนะค่อยๆมาอย่าโตดมือ
โอ้โห
ขอให้ถึงมือ
นิดเดียวเว้ย
นิดเดียว
ชุดนี้หกชั้นได้เลย
ได้ได้จ่าเลี้ยงเป็นตัวสองได้อยู่
เก็บ
ใช่
ขอบคุณสิงห์ครับผม
โอ้โห
ผ่านไปผ่านไป
เห็นแล้วมาดีเลยนะหกสบายเลยครับ
ขึ้นไปครับ สบาย
เอ๋ของแท้ต้องเจลินดา
ขอบพระคุณครับนักแสดงทุกท่านด้วย